บทที่ 3 ประเด็นข้อพิพาท 1. ประเด็นข้อพิพาทคืออะไร เหตุที่ต้องมีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทก่อนพิจารณาคดี เพราะว่าการพิจารณาคดีเป็นการต่อสู้กันระหว่างโจทก์ผู้ฟ้องคดีกับจำเลยผู้ถูกฟ้องคดี ซึ่งต้องมีการนำเสนอพยานหลักฐานต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาตัดสินคดี ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่ศาลจะต้องกำหนดให้คู่ความนำเสนอพยานหลักฐานได้ถูกต้องตรงกัน ซึ่งเรียกวิธีการนี้ว่าการกำหนดประเด็นข้อพิพาทเมื่อศาลได้กำหนดประเด็นข้อพิพาทแล้ว คู่ความฝ่ายที่มีหน้าที่นำสืบก็ต้องพยายามหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าเป็นไปตามที่ตนเองกล่าวอ้างหากไม่มีการกำหนดประเด็นข้อพิพาท คู่ความอาจจะนำพยานหลักฐานมาพิสูจน์ไม่ตรงประเด็นทำให้การพิจารณาคดีเกิดความล่าช้าและเกิดความยุ่งยากในการตัดสินคดีของศาล พิจารณาตัวอย่างดังต่อไปนี้ โจทก์ฟ้องว่าจำเลยได้ทำสัญญากู้ยืมเงินจากโจทก์ไป เมื่อถึงกำหนดชำระแล้วจำเลยกลับไม่ยอมนำเงินมาชำระตามสัญญากู้ยืมเงิน โจทก์ขอให้ศาลบังคับให้จำเลยชำระหนี้ตามสัญญา จำเลยให้การว่าจำเลยกู้ยืมเงินโจทก์ไปจริงแต่ได้ชำระหนี้ตามสัญญานั้นแล้ว ให้กำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบ ประเด็น issue หมายถึงหัวข้อหรือจุดสำคัญของเรื่องเวลาเราพูดคุยกันเรามักจะบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งพูดเข้าประเด็น ซึ่งก็หมายถึงการพูดจุดสำคัญของเรื่องที่จะคุยกัน ส่วนความหมายในทางพิจารณาคดีประเด็นหมายถึงเรื่องต่างๆที่คู่ความยกขึ้นให้ศาลพิจารณาหรือวินิจฉัย ซึ่งเรียกว่าประเด็นแห่งคดี ประเด็นแห่งคดีสามารถเกิดขึ้นได้2กรณีคือ 1. ประเด็นที่เกิดจากคำฟ้อง 2. ประเด็นที่เกิดจากคำให้การ ตัวอย่างที่ 1 ประเด็นแห่งคดีที่เกิดจากคำฟ้อง เช่นแดงฟ้องว่าดำกู้ยืมเงินไป 100,000 บาท โดยแดงได้ทวงถามดำไปแล้วแต่ดำปฏิเสธไม่ชำระหนี้ขอให้ศาลสั่งให้จำเลยชำระเงินกู้คืนพร้อมดอกเบี้ย จะเห็นว่าจากคำฟ้องของโจทก์มีประเด็น คือจำเลยผิดนัดไม่ชำระหนี้ให้กับโจทก์ประเด็นแห่งคดีตามคำให้การนายดำให้การว่าดำได้ไม่ได้กู้เงินของแดงไปสัญญาที่นายแดงนำมาฟ้องเป็นสัญญาปลอม จะเห็นว่าประเด็นตามคำให้การของจำเลยมีประเด็นคือ จำเลยไม่ได้กู้เงินโจทก์ ตัวอย่างที่ 2 ประเด็นแห่งคดีที่เกิดจากคำฟ้อง เช่นนายหนึ่งฟ้องว่านายสองขับรถโดยประมาทชนรถของนายหนึ่งจนเสียหายต้องซ่อม ขอให้ศาลสั่งให้นายสองชำระค่าสินไหมทดแทนจำนวน 100,000 บาทจากคำฟ้องจะเห็นว่ามีประเด็นแห่งคดีคือนายสองทำละเมิดนายหนึ่งหรือไม่ ค่าสินไหมทดแทนจำนวน 100,000 หรือไม่จำเลยให้การว่าจำเลยไม่ได้ขับรถด้วยความประมาทชนรถโจทก์และค่าสินไหมทดแทนที่โจทก์เรียกร้องไม่ใช่จำนวนที่โจทก์เสียหาย จะเห็นว่าตามคำให้การของจำเลยมีประเด็นแห่งคดีคือ จำเลยไม่ได้ทำละเมิดโจทก์ค่าสินไหมทดแทนไม่ใช่จำนวนที่โจทก์เรียกร้อง จะเห็นได้จากตัวอย่างที่ 1 และที่ 2 ว่าประเด็นแห่งคดีเกิดขึ้นจากคำฟ้องและคำให้การของจำเลยว่ามีเรื่องสำคัญอะไร และเรื่องสำคัญนั้นก็เป็นประเด็นแห่งคดีของโจทก์และจำเลย ประเด็นแห่งคดีจะกลายไปเป็นประเด็นข้อพิพาทต่อไป ข้อสังเกตเกี่ยวกับคำฟ้องและคำให้การ 1. คำฟ้องประเด็นตามคำฟ้องของโจทก์จะต้องแสดงโดยชัดแจ้งซึ่งสภาพแห่งข้อหาและคำขอบังคับ ทั้งข้ออ้างที่เป็นหลักฐานแห่งข้อหา ตามป.วิ แพ่งหมู่ 172 วรรค 2 ด้วยหากเป็นคำฟ้องที่ไม่ชัดแจ้งก็อาจจะไม่ก่อให้เกิดประเด็นแห่งคดี เป็นฟ้องที่ไม่ชอบไปส่วนคำให้การประเด็นตามคำให้การต้องแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่าจำเลยรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์หมู่ 177 วรรค 2 2. คำให้การที่ก่อให้เกิดประเด็นข้อพิพาทคือคำให้การที่จำเลยให้การรับโดยชัดแจ้ง เช่นโจทก์ฟ้องเรียกร้องเงินตามสัญญากู้ จำเลยให้การรับว่าได้กู้เงินจากโจทก์จริงแต่จำเลยยังไม่มีเงินมาชำระหนี้ตามฟ้อง กรณีเช่นนี้คำให้การของจำเลยเป็นคำให้การรับโดยชัดแจ้ง ดังนั้นจึงไม่มีข้อพิพาทที่ศาลต้องให้คู่ความสืบพยานอีก 3. ส่วนคำให้การที่จำเลยไม่ได้ให้การรับโดยชัดแจ้ง แต่เป็นคำให้การที่ถือว่าจำเลยรับฟ้องโจทก์ เช่นกรณีที่จำเลยไม่ได้ให้การถึงฟ้องโจทก์ในประเด็นใด ถือว่าจำเลยรับในประเด็นนั้น ในทางแพ่งนิ่งถือว่ายอมรับซึ่งแตกต่างจากคดีอาญาหากจำเลยนิ่งถือว่าจำเลยปฏิเสธ ยกตัวอย่างเช่นโจทก์ว่าจำเลยผิดสัญญาเช่าไม่ยอมชำระค่าเช่าเรียกร้องให้จำเลยชำระค่าเช่าและเบี้ยปรับเป็นจำนวนเงินอีก 10,000 บาทจำเลยให้การเฉพาะประเด็นเรื่องค่าปรับว่าเป็นค่าปรับที่ไม่ได้เป็นไปตามสัญญาเท่านั้น กรณีเช่นนี้เมื่อจำเลยไม่ได้ให้การถึงเรื่องผิดสัญญาเช่าถือว่าจำเลยรับในประเด็นนั้นแล้ว เพราะจำเลยให้การต่อสู้ในประเด็นเรื่องค่าปรับเท่านั้น 4. คำให้การที่มีลักษณะขัดแย้งกันเองถือเป็นคำให้การที่ไม่ชอบ ถือว่าจำเลยรับ คำพิพากษาฎีกาที่ 2631/2536 จำเลยให้การต่อแรกว่าจำเลยทำสัญญากู้เงินกับโจทก์จริงแต่ทำขึ้นเพื่อเป็นประกันการที่โจทก์ให้จำเลยเป็นตัวแทนนำเงินไปให้ผู้อื่นกู้ จำเลยไม่ได้รับเงินตามสัญญากู้เป็นการปฏิเสธว่าไม่ได้กู้เงินจากโจทก์แต่คำให้การของจำเลยตอนหลังจำเลยให้การว่าหากฟังว่าจำเลยกู้เงินโจทก์จริง จำเลยได้ชำระเงินแก่โจทก์แล้วเป็นการรับว่าจำเลยกู้เงินโจทก์จริงคำให้การของจำเลยจึงขัดแย้งกัน จำเลยมิได้ปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์โดยชัดแจ้งว่าจำเลยไม่ได้ทำสัญญากู้เงินกับโจทก์จึงเป็นคำให้การที่ไม่ชอบตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 177 วรรค 2 ถือว่าจำเลยได้ยอมรับตามข้ออ้างของโจทก์ผู้เขียนจะเห็นได้ว่าคำให้การของจำเลยในคดีนี้ขัดแย้งกัน ถือเป็นคำให้การที่ไม่ชัดแจ้งเป็นคำให้การที่ไม่ชอบด้วยป.
วิแพ่งมาตรา 177 วรรค 2 ดังนั้นจึงไม่ถือว่าจำเลยรับข้อเท็จจริงในคดีไม่เกิดประเด็นข้อพิพาท ประเด็นข้อพิพาท ประเด็นข้อพิพาท Point in dispute หรือ matter in issue หมายถึงประเด็นแห่งคดีที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งยกขึ้นอ้างแต่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งไม่รับหรือเป็นปัญหาที่คู่ความยังโต้เถียงกันอยู่ดังนั้นการกำหนดประเด็นข้อพิพาทก็คือการพิจารณาประเด็นตามคำฟ้องและคำให้การประเด็นไหนที่เป็นข้อพิพาทกันก็ต้องให้ศาลตัดสินในประเด็นที่พิพาทกันนั้นส่วนประเด็นไหนที่ไม่พิพาทกันศาลก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาอีก พิจารณาตัวอย่างแดงฟ้องว่าดำกู้ยืมเงินไป 100,000 บาทโดยแดงได้ทวงถามดำไปแล้วแต่ดำปฏิเสธไม่ชำระหนี้ดำให้การว่าดำได้ไม่เคยกู้ยืมเงินของแดงไปสัญญาที่แดงนำมาฟ้องเป็นสัญญาปลอมให้กำหนดประเด็นข้อพิพาทประเด็นข้อพิพาทหมายถึงประเด็นแห่งคดีที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งยกขึ้นอ้างแต่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งไม่รับดังนั้นในคดีนี้จึงพิพาทกันเกี่ยวกับจำเลยได้กู้เงินโจทก์ไปจริงหรือไม่ ประเด็นข้อพิพาทมี2ประเภทคือประเด็นข้อพิพาทในข้อกฎหมาย legal issue ซึ่งเป็นประเด็นที่ศาลรับรู้ได้เองไม่ต้องมีการสืบพยานและประเด็นข้อพิพาทในข้อเท็จจริง issue of fact ซึ่งเป็นประเด็นที่ศาลไม่สามารถรับรู้เองได้คู่ความต้องนำสืบพยานให้ศาลรู้ถึงข้อเท็จจริง ตัวอย่างที่ 1 โจทก์ฟ้องว่าจำเลยได้ทำสัญญาเช่าห้องพักจากโจทก์โดยตกลงค่าเช่าเดือนละ 10,000 บาทแต่จำเลยผิดนัดไม่ยอมชำระค่าเช่าติดต่อกันจำนวน 6 เดือนขอให้ศาลบังคับให้จำเลยชำระค่าเช่าที่ค้างชำระจำนวน 60,000 บาทพร้อมเบี้ยปรับอีกจำนวน 12,000 บาทจำเลยยื่นคำให้การว่าจำเลยไม่ได้ผิดสัญญาเช่าและค่าปรับที่โจทก์เรียกร้องมานั้นไม่ได้อยู่ในข้อตกลงในสัญญาเมื่อพิจารณาถึงคำฟ้องและคำให้การจะเห็นได้ว่ามีประเด็นข้อพิพาทดังนี้ 1 จำเลยผิดสัญญาเช่าจริงหรือไม่ 2 เบี้ยปรับเป็นไปตามที่โจทก์เรียกร้องหรือไม่ ตัวอย่างที่ 2 โจทก์ฟ้องให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่โจทก์ฐานกระทำละเมิดต่อโจทก์โดยบรรยายฟ้องว่านายแดงลูกจ้างของจำเลยได้ขับรถไปในทางการที่จ้างด้วยความเร็วสูงเป็นเหตุให้ชนกับรถโจทก์เสียหายเป็นเงิน 10,000 บาทจำเลยให้การต่อสู้ปฏิเสธฟ้องโจทก์ว่านายแดงไม่ใช่ลูกจ้างของจำเลยจึงไม่ได้ขับรถไปในทางการที่จ้างและไม่ได้ขับรถด้วยความเร็วจนชนรถของโจทก์โจทก์ต่างหากที่ขับรถตัดหน้านายแดงโดยกระทันหันและถ้าหากว่าต้องซ่อมรถค่าซ่อมก็ไม่ถึง 10,000 บาทตามที่โจทก์กล่าวอ้างมีประเด็นข้อพิพาทดังนี้ 1 นายแดงทำละเมิดโจทก์หรือไม่ 2 นายแดงเป็นลูกจ้างและทำละเมิดในทางการที่จ้างของจำเลยหรือไม่ 3 ค่าสินไหมทดแทนจำนวน 10,000 หรือไม่ ข้อสังเกตเมื่อมีการกำหนดประเด็นข้อพิพาทแล้วต้องพิจารณาต่อไปว่าในแต่ละประเด็นนั้นคู่ความฝ่ายใดมีภาระการพิสูจน์ตามหลักที่ว่าผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นนำสืบซึ่งจะได้กล่าวในหัวข้อต่อไป 2. การชี้สองสถานคืออะไร การชี้สองสถานคือกระบวนการที่ศาลกำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบของคู่ความหลังจากที่จำเลยได้ยื่นคำให้การแก้ฟ้องโจทก์แล้ว ซึ่งปกติแล้วในคดีแพ่งศาลจะกำหนดวันชี้สองสถานเพื่อให้คู่ความมาศาลเพื่อกำหนดประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบ แต่ก็มีกรณีที่ศาลไม่จำต้องชี้สองสถานก็ได้ หากเป็นไปตามมาตรา 182 มาตรา 183 ในวันชี้สองสถานให้คู่ความมาศาลและให้ศาลตรวจคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความแล้วนำข้ออ้างข้อเถียงที่ปรากฏในคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความเทียบกันดู และสอบถามคู่ความทุกฝ่ายถึงข้ออ้าง ข้อเถียงและพยานหลักฐานที่จะยื่นต่อศาลว่าฝ่ายใดยอมรับหรือโต้แย้งข้ออ้าง ข้อเถียงนั้นอย่างไรข้อเท็จจริงใดที่คู่ความยอมรับกันก็เป็นอันยุติไปตามนั้นส่วนข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายหนึ่งยกขึ้นอ้างแต่คู่ความฝ่ายอื่นไม่รับและเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับประเด็นข้อพิพาทตามคำคู่ความให้ศาลกำหนดไว้เป็นประเด็นข้อพิพาทและกำหนดให้คู่ความฝ่ายใดนำพยานหลักฐานมาสืบในประเด็นข้อใดก่อนหรือหลังก็ได้ กระบวนการในวันชี้สองสถานมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. ศาลตรวจคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความแล้วนำข้ออ้างข้อเถียงที่ปรากฏในคำคู่ความและคำแถลงของคู่ความเทียบกันดู การถามถึงคำแถลงของคู่ความนั้นศาลต้องทำเพื่อทำให้ประเด็นชัดเจนขึ้น จะตั้งประเด็นขึ้นใหม่ไม่ได้เพราะคำแถลงไม่ใช่คำคู่ความจึงตั้งประเด็นใหม่ไม่ได้ ศาลฟังคำแถลงเพื่อเพิ่มประเด็นข้อพิพาทไม่ได้ แต่ลดได้ คำพิพากษาฎีกา 751-752 2509 ศาลมีอำนาจตัดหรืองดสืบพยานตามที่เห็นสมควรเพื่อให้คดีดำเนินไปโดยไม่ชักช้า ในกรณีที่ศาลสอบทนายโจทก์ว่าจะสืบพยานต่อไปในข้อใด และทนายโจทก์แถลงว่ายังแถลงไม่ได้ ขอสงวนไว้ก่อนแม้ทนายอีกฝ่ายแถลงว่าพยานที่จะสืบข้อใด หากรับข้อเท็จจริงได้ก็จะรับเพื่อไม่ให้คดีล่าช้าทนายโจทก์ก็ยังยืนยันเช่นเดิมดังนี้การที่ทนายโจทก์ไม่แถลงให้ศาลทราบเป็นการประวิงคดีให้ชักช้าศาลจึงชอบจะงดสืบพยานโจทก์ต่อไปได้ 2. สอบถามคู่ความทุกฝ่ายถึงข้ออ้าง ข้อเถียงและพยานหลักฐานที่จะยื่นต่อศาลว่าฝ่ายใดยอมรับหรือโต้แย้งข้ออ้าง ข้อเถียงนั้นอย่างไรข้อเท็จจริงใดที่คู่ความยอมรับกันก็เป็นอันยุติไปตามนั้นส่วนข้อกฎหมายหรือข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายหนึ่งยกขึ้นอ้างแต่คู่ความฝ่ายอื่นไม่รับและเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับประเด็นข้อพิพาทตามคำคู่ความให้ศาลกำหนดไว้เป็นประเด็นข้อพิพาท 3. คู่ความไม่มาศาลในวันชี้สองสถานศาลก็จะทำการชี้สองสถานไปโดยถือว่าคู่ความฝ่ายนั้นได้ทราบการชี้สองสถานแล้ว ตามมาตรา 183 ทวิในกรณีที่คู่ความทุกฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่มาศาลในวันชี้สองสถาน ให้ศาลทำการชี้สองสถานโดยให้ถือว่าคู่ความที่ไม่มาศาลได้ทราบกระบวนพิจารณาในวันนั้นแล้ว คู่ความที่ไม่มาศาลนั้นไม่มีสิทธิคัดค้านว่าประเด็นข้อพิพาทและหน้าที่นำสืบที่ศาลกำหนดไว้นั้นไม่ถูกต้องเว้นแต่เป็นกรณีที่ไม่สามารถมาศาลได้ในวันชี้สองสถานเพราะเหตุจำเป็นอันไม่อาจก้าวล่วงได้หรือเป็นการคัดค้านในเรื่องที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนในกรณีเช่นนี้ให้นำมาตรา 183 วรรค 3 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ประเด็นข้อพิพาทในปัญหาข้อกฎหมายและปัญหาข้อเท็จจริง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าปัญหาข้อกฎหมายเป็นเรื่องที่ไม่ต้องนำพยานหลักฐานมาสืบและศาลวินิจฉัยได้เองส่วนปัญหาข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่ต้องนำสืบพยานหลักฐานเสียก่อนศาลจึงจะวินิจฉัยได้ดังนั้นจึงมีความสำคัญที่นักศึกษาต้องทำความเข้าใจและแยกแยะได้ว่าประเด็นปัญหาข้อกฎหมายมีอะไรบ้างและปัญหาข้อเท็จจริงมีอะไรบ้าง ข้อสังเกตสิทธิในเรื่องอุทธรณ์ฎีกาของคู่ความซึ่งกฎหมายจะจำกัดในเรื่องการอุทธรณ์ฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงไว้โดยกำหนดทุกทรัพย์ในคดีหากทุนทรัพย์น้อยก็ไม่อาจอุทธรณ์หรือฎีกาได้แต่ในส่วนปัญหาข้อกฎหมายอุทธรณ์ฎีกาได้เสมอเพียงแต่ต้องเป็นข้อกฎหมายที่ได้กล่าวมาแล้วในศาลชั้นต้นเท่านั้น ประเด็นปัญหากฎหมายเป็นปัญหาเกี่ยวกับการตีความตัวบทกฎหมายและการปรับข้อเท็จจริงกับตัวบทกฎหมายซึ่งประเด็นปัญหาข้อกฎหมายนั้นหากเป็นกฎหมายไทยคู่ความไม่ต้องนำพยานหลักฐานมาสืบศาลย่อมพิพากษาได้เองแต่หากเป็นปัญหาข้อกฎหมายต่างประเทศแล้วคู่ความต้องนำสืบเพราะศาลไม่อาจทราบเองได้ ประเด็นปัญหาข้อเท็จจริงเป็นประเด็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในคดีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรซึ่งข้อเท็จจริงนั้นต้องพิสูจน์โดยการสืบพยานหลักฐาน 3. ข้อเท็จจริงใดบ้างที่ต้องพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐาน โดยปกติแล้วการฟังข้อเท็จจริงใดของศาลจะต้องมาจากการนำสืบพยานหลักฐานนั้นตามที่กฎหมายกำหนดพยานหลักฐานที่ไม่ได้มีการนำเสนอด้วยวิธีการสืบพยานศาลก็รับฟังไม่ได้ดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 84 การวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริงในคดีใดจะต้องกระทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนคดีนั้นแต่อย่างไรก็ตามมีข้อเท็จจริงบางอย่างที่ไม่ต้องพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐานซึ่งถือเป็นข้อยกเว้นของมาตรา 84 1. ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไป 2. ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้หรือ 3. ข้อเท็จจริงที่คู่ความรับหรือถือว่ารับกันแล้วในศาล 1. ข้อเท็จจริงซึ่งรู้กันอยู่ทั่วไปหมายถึงข้อเท็จจริงที่บุคคลทั่วไปต้องรู้กันอย่างแพร่หลายมิใช่รู้กันเฉพาะหมู่เหล่าหรือเฉพาะท้องถิ่นเช่นถ้อยคำภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีสิ่งที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันหรือที่ประชาชนพบเห็นเป็นประจำสิ่งที่ปรากฏตามธรรมชาติสิ่งที่ปรากฏทางภูมิศาสตร์ข้อเท็จจริงเหล่านี้ประชาชนโดยทั่วไปย่อมรู้ได้จึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อีก 2. ข้อเท็จจริงซึ่งไม่อาจโต้แย้งได้หมายถึงข้อเท็จจริงซึ่งเป็นเช่นนั้นโดยเด็ดขาดไม่มีผู้ใดโต้เถียงได้เช่นประวัติศาสตร์ของชาติกิจการความเป็นไปได้ของบ้านเมือง 3. ข้อเท็จจริงที่คู่ความรับหรือถือว่ารับกันแล้วในศาล 3.1 การรับกันในชั้นคำให้การเป็นกรณีที่จำเลยยื่นคำให้การให้ศาลภายหลังจากได้รับหมายเรียกให้ยื่นคำให้การและสำเนาคำฟ้อง ซึ่งคำให้การของจำเลยนั้นอาจเป็นคำรับโดยตรง หรือเป็นคำรับโดยปริยายก็ได้ ซึ่งคำให้การรับโดยปริยายนั้นเป็นกรณีที่คำให้การของจำเลยนั้นเป็นคำให้การที่ไม่ได้รับโดยตรง แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธโดยชัดแจ้งจึงถือว่าเป็นคำให้การรับเป็นเหตุให้ไม่ต้องมีการพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐานอีก หากจำเลยปฏิเสธโดยชัดแจ้งแต่ไม่มีเหตุในการปฏิเสธซึ่งในกรณีนี้ทางกฎหมายถือว่าเป็นคำให้การปฏิเสธโดยชัดแจ้งแต่เมื่อจำเลยไม่มีเหตุแห่งการปฏิเสธจำเลยจึงไม่มีสิทธิในการนำพยานหลักฐานมาสืบ ส่วนกรณีที่จำเลยยื่นคำให้การแต่มีบางประเด็นจำเลยไม่ให้การถึงกรณีเช่นนี้ย่อมถือว่าจำเลยรับในประเด็นที่ไม่ได้ให้การถึงในทางแพ่งจำเลยนิ่งถือว่ายอมรับ หากเป็นกรณีที่จำเลยไม่ยื่นคำให้การหรือขาดนัดยื่นคำให้การนั้นจะถือว่าจำเลยยอมรับไม่ได้แม้จำเลยไม่ได้ยื่นคำให้การจึงไม่มีประเด็นตามคำให้การก็ตามแต่ในคดีดังกล่าวก็ยังมีประเด็นตามคำฟ้องของโจทก์ดังนั้นจึงต้องมีการสืบพยาน 3.2 การรับกันในชั้นพิจารณาเป็นกรณีที่ตัวความหรือทนายความของตัวความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้กล่าวหรือแถลงในศาลรับตามข้ออ้างของคู่ความฝ่ายตรงข้ามในระหว่างการพิจารณา นอกจากนี้ยังมีกรณีที่กฎหมายถือว่าเป็นคำรับของคู่ความอีกด้วยพิจารณาดังต่อไปนี้ มาตรา 123 ถ้าต้นฉบับเอกสารซึ่งคู่ความฝ่ายหนึ่งอ้างอิงเป็นพยานหลักฐานนั้นอยู่ในความครอบครองของคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งคู่ความฝ่ายที่อ้างจะยื่นคำขอโดยทำเป็นคำร้องต่อศาลขอให้สั่งคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งส่งต้นฉบับเอกสารแทนการที่ตนจะต้องส่งสำเนาเอกสารนั้นก็ได้ถ้าศาลเห็นว่าเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานสำคัญและคำร้องนั้นฟังได้ให้ศาลและมีคำสั่งให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งยื่นต้นฉบับเอกสารต่อศาลภายในเวลาอันสมควรแล้วแต่ศาลจะกำหนดถ้าคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งมีต้นฉบับเอกสารอยู่ในครอบครองไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเช่นว่านั้นให้ถือว่าข้อเท็จจริงแห่งข้ออ้างที่ผู้ขอจะต้องนำสืบโดยเอกสารนั้นคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งได้ยอมรับแล้ว มาตรา 124 ถ้าคู่ความฝ่ายที่อ้างเอกสารไม่ยอมนำมาหรือยื่นต้นฉบับเอกสารหรือถ้าคู่ความฝ่ายนั้นได้ทำให้เสียหายทำลายปิดบังหรือทำด้วยประการอื่นใดให้เอกสารนั้นไร้ประโยชน์โดยมุ่งหมายที่จะกีดกันไม่ให้คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งอ้างอิงเอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานให้ถือว่าข้อเท็จจริงแห่งข้ออ้างที่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องนำสืบโดยเอกสารนั้นคู่ความฝ่ายที่ไม่นำมาหรือยื่นเอกสารดังกล่าวข้างต้นนั้นได้ยอมรับแล้ว มาตรา 125 วรรค 3 ถ้าคู่ความซึ่งประสงค์จะคัดค้านไม่คัดค้านการอ้างเอกสารเสียก่อนการสืบพยานเอกสารนั้นเสร็จหรือศาลไม่อนุญาตให้คัดค้านภายหลังนั้นห้ามมิให้คู่ความนั้นคัดค้านการมีอยู่และความแท้จริงของเอกสารนั้นหรือความถูกต้องแห่งสำเนาเอกสารนั้นแต่ทั้งนี้ไม่ตัดอำนาจของศาลในอันที่จะไต่สวนและชี้ขาดในเรื่องการมีอยู่ความแท้จริงหรือความถูกต้องเช่นว่านั้นในเมื่อศาลเห็นสมควรและไม่ตัดสิทธิของคู่ความนั้นที่จะอ้างว่าสัญญาหรือหนี้ที่ระบุไว้ในเอกสารนั้นไม่สมบูรณ์หรือคู่ความอีกฝ่ายหนึ่งตีความหมายผิด 3.3 กรณีที่กฎหมายถือว่าเป็นคำรับของคู่ความ มาตรา 183 วรรค 3 ในการสอบถามคู่ความตามวรรค 1 คู่ความแต่ละฝ่ายต้องตอบคำถามที่ศาลถามเองหรือถามตามคำขอของคู่ความฝ่ายอื่นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่คู่ความฝ่ายอื่นยกขึ้นเป็นข้ออ้างข้อเถียงและพยานหลักฐานต่างๆที่คู่ความจะยื่นต่อศาลถ้าคู่ความฝ่ายใดไม่ตอบคำถามเกี่ยวกับข้อเท็จจริงใดหรือปฏิเสธข้อเท็จจริงใดโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรให้ถือว่ายอมรับข้อเท็จจริงนั้นแล้วเว้นแต่คู่ความฝ่ายนั้นไม่อยู่ในวิสัยที่จะตอบหรือแสดงเหตุผลแห่งการปฏิเสธได้ในขณะนั้น กรณีที่คู่ความท้ากันการที่คู่ความฝ่ายหนึ่งแถลงว่าจะรับกันในข้อเท็จจริงอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าอีกฝ่ายหนึ่งจะยอมดำเนินกระบวนการพิจารณาเพียงเท่าที่ท้านั้นซึ่งคำท้านั้นต้องมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ต้องเป็นการท้ากันในเรื่องของกระบวนพิจารณาหรือเกี่ยวกับประเด็นแห่งคดีเท่านั้นเช่นท้าว่าคดีโจทก์เป็นฟ้องซ้ำคู่ความจะไปท้ากันเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นไม่ได้ 2. ต้องมีการกำหนดเงื่อนไขว่าถ้าผลขององค์การดำเนินกระบวนพิจารณาหรือการชี้ขาดออกมาอย่างหนึ่งให้ฝ่ายหนึ่งชนะคดี บทที่ 6